สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อข่าวสดข่าวร้อนที่ใครๆหลายคนกำลังให้ความสนใจ นั่นก็คือในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณสุรนารีราชสีมา ทีนี้ สิ่งที่ผู้จัด ทำคลิปวิดีโอชุดนี้ขึ้นมาเนี่ยตัวผู้จัดเองเนี่ยก็อยากจะรู้เรื่องราวของเขาเหมือนกันแหละว่า สาเหตุของปัญหามันเกิดจากอะไรเกิดจากมือที่สามหรือว่าเกิดจากในเรื่องของความสัมพันธ์ ก็เกริ่นไว้ก่อนเลยว่า เจตนาของผู้จัดเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องการอยากจะรู้ว่า ใครเตียงหักหรือว่าอยากจะ พูดหรือว่าทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความสะใจหรือว่าต้องการเห็นคนอื่นเขามีปัญหา เลิกลากันอะไรแบบนี้ นั่นไม่ใช่จุดประสงค์ของผู้จัดเลยนะ ทีนี้เราก็แค่อยากจะสอบถามความคิดเห็นของ ไพ่นะว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ นะว่าสิ่งนี้ เกิดจากอะไรทีนี้ เราก็เหมือนมา ศึกษาไพ่แล้วก็เราก็มาดูว่า มันมีแนวโน้มที่จะ เกิดขึ้นจริงไหมมันน่าจะเป็นจริงหรือว่าเชื่อถือได้อย่างที่ไพ่ เขาทำนายออกมาอย่างนี้หรือเปล่า นะหรือว่า สิ่งที่ผู้จัดเนี่ยสื่อสารกับไพ่เนี่ยนะก็เป็นการทำนายที่ ทำขึ้นด้วยความสัตย์จริง ก็คือตามหน้าไพ่ที่เราเลือกออกมาเนี่ยนะ ก็ ท่านผู้ชมบางคนอาจจะ คิดว่าเป็นเรื่องที่เหลวไหลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่วิจารณญาณของทุกคน อันนี้ก็ แค่ผู้จัดก็อยากจะ ทำขึ้นมาเผื่อว่าใคร ที่แบบว่า กำลังอยากรู้อยากเห็นนะเหมือนผู้จัดด้วย <laughs> ก็ อยากจะรู้เรื่องราวของเขาเหมือนกันแต่บอกได้เลยว่าไม่ได้คิดที่จะซ้ำเติมใครนะ ก็เราก็เอาเรื่องราวของคนอื่นเนี่ย มาเป็นบทเรียนที่เราได้เรียนรู้นะกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นเพราะเรื่องพวกนี้ไม่มีใครที่หลีกเลี่ยงได้ไม่ว่าจะรวย จะจนหรือว่าจะ สวยหรือว่าจะน่าเกลียดไอ้เรื่องพวกนี้ไอ้เรื่อง ความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ความเปลี่ยนแปลงในจิตใจคนเนี่ย มันเกิดขึ้นได้เสมอ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็มาดูในรายละเอียดของไพ่กัน ไพ่ใบแรกนะ เราจะมาพูดถึงไพ่สามดาบ ก็เป็นสถานการณ์ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย เริ่มรู้สึกผิดหวังเสียใจ หรือว่ามีใคร บางคนเนี่ยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า โดนหักหลัง นะ แล้วทีนี้ในเหตุการณ์เนี้ย เขาก็ยังเลือกที่จะ พยายามประคับประคองแล้วก็อยู่ให้ได้ กับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขารัก คือเหมือนกับว่ายากที่จะตัดใจนะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็ตามมาสักระยะหนึ่ง ไพ่เดอะมูนเนี่ยก็หมายถึงสถานการณ์ที่เขาพยายามที่จะ ประคับประคองความสัมพันธ์ พยายามที่จะมองในด้านบวก ถึงแม้ว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยหรือทั้งคู่ก็ได้เนี่ย มีความรู้สึกถึง บางสิ่งที่เริ่มเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ แล้วก็เขาก็อาจจะเป็น เหมือนกับว่าเป็นทุกข์อะนะเริ่มแบบไม่มีความสุขแล้วณจุดนี้ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าเหมือนกับว่าเริ่มที่จะไม่ไว้ใจกัน เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย กำลังคิดว่า อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย มีอะไรที่ว่าปกปิด ไม่ซื่อหรือว่า ไม่เปิดใจกับเขา แล้ว ไพ่ถัดไปก็เป็นไพ่เดอะซัน หมายถึงสถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ย คนที่พยายาม อยากจะผลักดันให้ความสัมพันธ์อันนี้ไปต่อเนี่ยก็พยายามที่จะ มองข้ามปัญหานะทิ้งปัญหาเอาไว้ข้างหลังแล้วก็พยายามที่จะ move on มองในด้านบวก แล้วก็ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่า เขาต้องการที่จะเหมือนสร้างภาพด้วยนะเพราะมันมีไพ่ The Moon ที่เหมือนกับว่า ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะปกปิดความรู้สึกของตัวเขาเองหรือว่าปกปิดสถานภาพแล้วก็ไม่อยากให้ ใครๆรู้อะนะหรือว่าประชาชนรับรู้ว่า สถานการณ์ ในความสัมพันธ์ของเขาเนี่ย มันเริ่ม มีความไม่มั่นคงเริ่มที่จะ มีความแตกแยกใครบางคนคิดที่จะออกจากความสัมพันธ์แล้วแต่ว่า เหมือนกับว่าเขาก็ยัง พยายามที่จะไปต่อยังไม่อยากที่จะพูดถึง แล้วก็ พยายามที่จะรักษาสถานภาพตัวเองภาพพจน์เพราะว่า สิ่งที่มันจะส่งผลกับเขาอะนะนั่นก็คือไพ่ราชินีถือเหรียญ ก็เป็นสถานการณ์ที่เขาจะต้องประคับประคองอะเพราะว่ามันจะต้องมีเรื่องเงินทองแล้วก็ภาพพจน์ผลประโยชน์ เข้ามาที่เขาจะต้องระวังในครั้งนี้ เพราะว่ามันอาจจะมี เขาก็อาจจะกลัวว่ามันจะส่งผลดีผลเสียให้กับเขาก็ได้ ในเรื่อง ข่าวการแยกทางหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเธอก็คิดมากอะนะอันนี้พูดถึงตัวแทนของไพ่ที่ว่าเป็นไพ่ราชินีถือเหรียญ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เหรียญอันเนี้ยที่เธอถืออยู่เนี่ยก็เป็นตัวแทนในเรื่องของความสัมพันธ์ความมั่นคงสิ่งที่เธอรักด้วยนะสิ่งที่เธอคิดว่า อันเนี้ยมันมีค่าสำหรับเธอนอกเหนือจากเรื่องเงินทองแล้วก็ตาม แต่ว่าในเหตุการณ์เนี้ยพลังงานของไพ่ ราชินีถือเหรียญเนี่ยก็เป็นคนที่มีจิตใจดีแล้วก็เป็นผู้ให้มาโดยตลอด แล้วในครั้งเนี้ยต่อให้ใครทำผิดพลาดหรือว่าทำให้เธอเสียใจอ่ะ เธอก็ยังคิดที่จะให้โอกาสและให้อภัยกับคนคนนั้นและพยายามที่จะ รักษาความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เนี่ยเพื่อให้ดำเนินต่อไป แล้วไพ่สองเหรียญ ก็เป็นสถานการณ์ที่ เหมือนกับว่าทั้งคู่เนี่ยพยายามที่จะประคับประคองให้ความสัมพันธ์นี้ได้ไปต่อ แต่ว่าในความหมายของไพ่สองเหรียญเนี่ย เหมือนกับว่าใครบางคนน่ะก็มีแผนการที่จะออกจากตรงนี้ เมื่อไหร่ที่เขามีความมั่นคงเมื่อไหร่ที่เขายืนได้ เขาคิดที่จะ ไปจากตรงนี้แน่นอนไพ่สองเหรียญน่ะเป็นสถานการณ์ของคนที่เหมือนกับว่า อยู่ตรงเนี้ยเพื่อความอยู่รอดอยู่ตรงนี้เพื่อผลประโยชน์แล้ว เป็นสถานการณ์ของคนที่เหมือนกับว่า น่าชื่นอกตรม เขาพยายามที่จะ รอให้โอกาสที่ว่า ให้เขาได้ ยืนให้ได้ ด้วยตัวเอง แล้วก็ เขาก็พร้อมที่จะ ไปจากตรงนี้ถ้าเกิดว่า สิ่งนี้เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์สำหรับเขา ก็อาจจะเป็นความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายด้วยก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่ผู้จัดเห็นน่ะมันมีไพ่สองดาบ ก็หมายถึงว่า ความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายอ่ะ ที่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าการอยู่หรือไปในครั้งนี้ของเขาเนี่ยเขากำลังทบทวน ถึงผลดีผลเสีย ที่จะตามมา ทีนี้ ผลเสียที่จะตามมาก็คือไม่ว่าการจะอยู่หรือไปของใครบางคน กรณีว่าอีกฝ่ายนึงเริ่มมองเห็นว่า เขาควรที่จะรักษาความสัมพันธ์อันนี้ ดีไว้ ดีไหมนะควรที่จะเก็บคนคนนี้เอาไว้ไหม เพราะว่าไพ่สองเหรียญเนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่า เป็นการประคับประคองนะเขา มีเหรียญอยู่ในมือเหมือนเอาขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นทางเลือกเป็น option แล้วก็ เป็นสิ่งที่เขาจะต้อง ประคับประคองเพื่อให้อยู่รอดในช่วงเวลานี้ แล้วส่วน ในเหตุการณ์นี้ ใครบางคนถ้าคิดที่จะออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้ เขาจะต้องได้อะไรติดมือไปบ้างอันนั้นก็คือสิ่งที่เขาคิด เป็นพลังงานของไพ่หนึ่งเหรียญ บวกกับไพ่ เด็กถือเหรียญเนี่ยก็หมายถึงเขามีแผนการบางอย่าง ที่จะ ไปเริ่มต้นใหม่ นะบวกกับพลังงานของไพ่สองเหรียญเนี่ยหมายความว่า ความคิดของเขาเนี่ยเขารอจังหวะรอเวลาที่เหมาะสมอย่างที่บอกอะเมื่อไหร่เขายืนได้ด้วยตัวเองอาจจะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าแหมอาชีพที่จะต้องมานั่ง ดูแลหมาหรือว่าอะไรเงี้ยบางทีเขาก็ทำไปนานๆมันอาจจะเบื่อนะมันอาจจะรู้สึกว่า มันไม่มีศักดิ์ศรีหรือว่าอะไรยังไงก็ได้อาจจะคิดมากหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เนาะ ทีนี้ ก็ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่า ช่วงเวลาเนี้ย ความสัมพันธ์น่ะของเขาเนี่ยก็อาจจะมีการแตกแยกแล้วนะในเรื่องความคิดความ ศรัทธาที่มีต่อกันหรือว่าความสุขที่เคยมีเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนเดิม นะ แล้ว กรณีว่าบางครั้งเนี่ยไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยที่มันมีรอยทางเดินเนี่ย มันเป็นลักษณะของ ความหมายที่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเริ่มมีการแตกแยกใครบางคนน่ะเริ่มคิดที่จะ ไปจากความสัมพันธ์ตรงนี้ บางทีก็อาจจะเป็นการ อยู่บ้านเดียวกันนะเพื่อรักษาสถานภาพเพื่อรักษาหน้าตา แต่ว่าแยกกันนอนหรือว่าอาจจะไม่พูดกันหรือว่าอยู่กันตรงนี้เพราะว่า หน้าที่ผลประโยชน์ที่พึงมีพึงได้ที่ยังต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่ ส่วนไพ่ เด็กถือเหรียญเนี่ย ก็เป็นสถานการณ์ที่ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์เนี่ย ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเพราะว่า ผลประโยชน์ผลตอบแทนสิ่งที่เขาจะต้องได้ ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็น คู่ครองเป็นเพื่อนฝูงเป็นญาติพี่น้อง ของเราก็ตามรวมไปถึงลูกเราเองเนี่ยกรณีว่าถ้าเราจะให้เขาทำอะไรเนี่ยคนคนนี้เขาคาดหวังที่จะต้อง ได้ผลตอบแทนได้อะไรจากการที่เขาต้องทำตรงนี้จะไปใช้เขา โดยที่ไม่มีอะไรตอบแทนไม่มีสิ่งแลกเปลี่ยนเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้น ความสัมพันธ์เนี่ย มันก็เหมือนขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์มันมองไม่เห็นความรักแล้วอ่ะมันไม่มองไม่เห็นไพ่ถ้วยเลยมันเป็นผลประโยชน์อย่างเดียว แล้วทีนี้ในเหตุการณ์เนี้ยถ้าเกิดว่ามีใครคนใดคนหนึ่ง คิดที่จะออกจากความสัมพันธ์ มันก็จะมีคนที่เป็นฝ่ายได้ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็เป็นฝ่ายเสีย ยกตัวอย่างอันนี้คือการยกตัวอย่างนะไม่อยากจะเจาะจงว่าเป็นใคร กรณีว่าถ้าเกิดว่า คุณสุเนี่ยคิดที่จะ ไม่แบกความสัมพันธ์อันนี้แล้วนะ การที่ว่าเขาจะต้องเสียใครคนนี้ไปเนี่ยนะ เขาก็จะต้อง เสียเงินก้อนใหญ่ด้วยนะ หรือ ไม่เช่นนั้นเนี่ยการที่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะ ที่เขาอยู่ตรงนี้กับอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย มันก็ต้องมีอะไรที่เสียอยู่ดี นะคือ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า ไม่เท่าเทียมอ่ะคนที่เป็นฝ่ายให้ก็ยังต้องเป็นฝ่ายให้อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะ คนคนนี้จะอยู่ในชีวิตเขา เขาก็ต้องให้หรือว่าคนคนนี้ต้องการที่จะออกไปจากชีวิตเขาเขาก็ต้องให้ นะ อันเนี้ยเหตุการณ์นี้มันจะเป็นในลักษณะนี้ แล้วทีนี้ไพ่สองดาบเนี่ย เป็นไพ่ The Outcome ก็เป็นสถานการณ์ที่ว่า ถ้าคุณ สองคนเนี่ยไม่รู้ ว่าใครเป็นฝ่ายที่ เสียเปรียบหรือเป็นฝ่ายที่ถูกอีกฝ่ายหนึ่งกระทำนะ ในเหตุการณ์นี้คุณก็จะต้องระวังตัวเพราะว่ามันจะมี ปัญหามีเรื่องราวบางอย่างที่กระทบกระเทือนในเรื่องการเงินในเรื่องความสัมพันธ์ ความเป็นอยู่ ภาพพจน์ ฐานะของอีกฝ่ายหนึ่ง มันจะมีเข้ามาให้เขาต้องเตรียมใจ รับมือกับการสูญเสีย ซึ่ง ในเหตุการณ์นี้มันจะมีคนกลางที่ไม่ให้ความยุติธรรมกับคนที่เป็นฝ่ายเสียเปรียบ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณ ปรึกษาหารืออะไรกับใครคุณไว้ใจคนใกล้ตัวนะ กรณีว่าใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเขาไว้ใจคนใกล้ตัว คนสนิท อะไรก็แล้วแต่ในช่วงเวลาเนี้ย มันจะมีการ ตีสองหน้าหรือว่า เล่นพรรคเล่นพวกหรือว่าเลือกฝ่าย ที่เหมือนกับว่า ไม่ให้ความยุติธรรมกับใครบางคนในเหตุการณ์นี้ เป็นเหมือนกรณีที่ว่า คนที่อาจจะต้องแบบว่าเหมือนตีสองหน้าทำตัวเหมือนนกสองหัวอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ มีการ หักหลังหรือว่า เอาความลับของอีกฝ่ายหนึ่งไปพูดเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้ผลประโยชน์ในเหตุการณ์นี้ ฉะนั้น เขาจะต้องระวังคนรอบข้าง ที่ว่าจะมาเป็นตัวเสี่ยมสอนหรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นพวกนกต่อ ที่ว่ามาทำดีแล้วก็เอาเรื่องของเราไป เล่าให้อีกฝ่ายหนึ่งฟังจุดอ่อนของเราว่าเราจะทำอะไรยังไงก็ มันอาจจะทำให้คนใดคนหนึ่งเนี่ยเกิดความเสียหายได้ ในเรื่องการตัดสินใจ นะที่จะอยู่หรือไปในเหตุการณ์นี้ เขาจะต้องมีเรื่องราวบางอย่างเข้ามาให้รับมือแล้วก็เตรียมใจในเรื่องการถูกหักหลัง ในเรื่อง การเสียใจอีกแหละในเรื่องการไว้ใจคน นะอันนี้ก็เป็นเหมือนกับว่าสตอรี่แล้วกัน ที่ ผู้จัดเลือกไพ่ออกมาแล้วเบื้องบนเนี่ย ก็ได้นำเสนอเรื่องราวในเรื่องชีวิตคู่ของเขาที่กำลังเป็นอยู่ในช่วงเวลานี้ ก็คิดว่าดูเอาไว้ เหมือนกับว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันเนาะว่าชีวิตของแต่ละคนน่ะ ต่อให้รวยต่อให้สวยยังไงมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะไอ้เรื่องปัญหาไอ้เรื่อง การ แตกแยกการจบเพื่อจากหรือว่า เรื่อง เก่าไปใหม่มาอะไรเรื่องพวกลักษณะเนี้ยนะมันเลี่ยงไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยตัวเราเองก็เหมือนกันอะเวลาดูปัญหาคนอื่นเราก็ต้องดูตัวเราด้วย ทีนี้ในเหตุการณ์เนี้ย เราก็ต้อง ดูแล้วก็อยู่ให้เป็นแหละต่อให้เป็นคู่ครองกันต่อให้เป็นคนใกล้ตัว บางครั้งเนี่ย เราก็ไว้ใจใครไม่ได้ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่เหตุการณ์แล้วแต่สถานการณ์ ก็ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ว่า คำทำนายเนี้ยไพ่ชุดเนี้ยแม่นไหมหรือว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ ทักกันเข้ามา ขอขอบพระคุณมากนะคะขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ